วันนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ส่งข้อความพระราชสารอำนวยพรไปยังประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐเบลารุสในโอกาสวันเอกราชของสาธารณรัฐเบลารุสซึ่งตรงกับวันที่สามกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ความว่า พณท่านนายอเล็กซานเดอร์ ลูกาเชนโก ประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐเบลารุส กรุงมินสก์ในโอกาสวันเอกราชของสาธารณรัฐเบลารุส ข้าพเจ้าขอส่งคำอำนวยพรและความปรารถนาดีเพื่อท่านประธานาธิบดีมีพลานามัยสมบูรณ์และประสบความสุขสวัสดิ์ทั้งเพื่อความร่มเย็นเป็นสุขและความเจริญรุ่งเรืองของประเทศและประชาชนชาวเบลารุส ข้าพเจ้าเชื่อมั่นว่าความสัมพันธ์ฉันมิตรและความร่วมมือระหว่างประเทศของเราทั้งสองจะเจริญงอกงามยิ่งขึ้นเพื่อประโยชน์สุขร่วมกันของประชาชนทั้งสองฝ่ายพระปรมาภิไธยมหาวชิราลงกรณพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว วันนี้เวลา เก้านาฬิกาสิบสี่นาทีสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จลงณศาลาดุสิตดาลัยสวนจิตรลดาพระราชวังดุสิตพระราชทานพระราชวโรกาสให้พลเอกณัฐอินทรเจริญปลัดกระทรวงกลาโหมนำนายทหารชั้นผู้ใหญ่สำนักงานปลัดกระทรวงกลาโหมและคณะกรรมการสมาคมภริยาข้าราชการสำนักงานปลัดกระทรวงกลาโหมเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินรายได้จากการออกร้านงานกาชาดประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เพื่อบำรุงสภากาชาดไทย นางจิราพันธ์เบญยศรีนายกสมาคมแม่บ้านกองบัญชาการกองทัพไทยนำคณะกรรมการสมาคมเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินรายได้จากการออกร้านจำหน่ายสินค้าและผลิตภัณฑ์ของสมาชิกแม่บ้านกองบัญชาการกองทัพไทยในงานกาชาดประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เพื่อบำรุงสภากาชาดไทย พลเอกอภิรัชต์คงสมพงษ์ผู้บัญชาการทหารบกนำคณะกรรมการจัดงานออกร้านกองทัพบกในงานกาชาดเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินรายได้จากการออกร้านงานกาชาดประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เพื่อบำรุงสภากาชาดไทย รองศาสตราจารย์กฤติกาคงสมพงษ์นายกสมาคมแม่บ้านทหารบกนำคณะกรรมการสมาคมเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินรายได้จากการออกร้านจำหน่ายสินค้าและผลิตภัณฑ์ของสมาคมแม่บ้านทหารบกในงานกาชาดประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เพื่อบำรุงสภากาชาดไทย นายสุพันธ์มงคลสุธีประธานสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยนำคณะกรรมการสภาอุตสาหกรรมและคณะกรรมการร้านมูลนิธิพัฒนาอุตสาหกรรมเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินรายได้จากการออกร้านและจำหน่ายสลากกาชาดประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เพื่อบำรุงสภากาชาดไทย นางสายสมวงศาสุลักษณ์ประธานมูลนิธิร่วมน้ำใจต้านภัยเอสนำนายเสรีชินบารมีและคณะแมคลาเรน bangkok และแมคลาเรนคลับ Thailand เฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินเพื่อพระราชทานเป็นค่าอาหารเด็กนักเรียนโรงเรียนเฉลิมพระเกียรติ สี่สิบแปด พรรษาในพระราชูปถัมภ์สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีจังหวัดลำพูน จากนั้นเวลา เก้านาฬิกาห้าสิบสามนาทีเสด็จลงณอาคารชัยพัฒนาสวนจิตรลดาพระราชวังดุสิตพระราชทานพระราชวโรกาสให้นายสตาฟานแฮสเตริมเอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็มแห่งราชอาณาจักรสวีเดนประจำประเทศไทยและนางคารินแฮสเตริมภริยาเฝ้าทูลละอองพระบาทกราบบังคมทูลลาในโอกาสพ้นจากตำแหน่งหน้าที่ ศาสตราจารย์คลินิกนายแพทย์อุดมคชินทรรองประธานมูลนิธิธรรมาภิบาลทางการแพทย์นำคณะผู้บริหารมูลนิธิและนักศึกษาหลักสูตรธรรมาภิบาลทางการแพทย์สำหรับผู้บริหารระดับสูงรุ่นที่แปดเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายหน้ากากอนามัยเพื่อพระราชทานแก่นักเรียนในถิ่นทุรกันดารสังกัดโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนและสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ต่อจากนั้นเวลา สิบสี่นาฬิกาสิบสี่นาทีเสด็จลงณศาลาดุสิดาลัยสวนจิตรลดาพระราชวังดุสิตพระราชทานพระราชวโรกาสให้พลเรือเอกชันชัยเจริญสุวรรณนายกสภาการแพทย์แผนไทยนำพระมหาขวัญชัยอัคชโยเจ้าอาวาสวัดคีรีวงศ์วัดน้ำตกตำบลบางมะพร้าวอำเภอหลังสวนจังหวัดชุมพรและคณะเฝ้าและเฝ้าทูลละอองพระบาทถวายและทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินโดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัย นายขันประจวบเหมาะผู้อำนวยการสำนักงานจัดหารายได้สภากาชาดไทยนำพลเอกสุกิจคมสุนทรประธานกรรมการกิจการกระจายเสียงกิจการโทรทัศน์และกิจการโทรคมนาคมแห่งชาติและคณะเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินเพื่อสนับสนุนโครงการก่อสร้างอาคารศรีสวรินทิรานุสรณ์หนึ่งร้อยห้าสิบปีในส่วนการพัฒนาระบบสารสนเทศโรงพยาบาลสมเด็จพระบรมราชเทวีณศรีราชาสภากาชาดไทย นางนงนวลจิรเศรษฐสิรินายกสมาคมแม่บ้านสาธารณสุขและคณะเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินรายได้จากการจำหน่ายสินค้าของสมาคมแม่บ้านสาธารณสุขเพื่อบำรุงสภากาชาดไทย รองศาสตราจารย์พัชรีสวนแก้วรองอธิการบดีฝ่ายกิจการนักศึกษามหาวิทยาลัยสวนดุสิตนำคณะผู้บริหารบุคลากรมหาวิทยาลัยสวนดุสิตและคณะกรรมการสมาคมศิษย์เก่าการเรือนสวนดุสิตในพระราชูปถัมภ์สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินรายได้จากการออกร้านงานกาชาดประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง และสมาคมศิษย์เก่าการเรือนสวนดุสิตในพระราชูปถัมภ์ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินเพื่อบำรุงสภากาชาดไทย นายเอเดนไลนำกรรมการและประธานเจ้าหน้าที่บริหารกลุ่มบริษัทปูนซีเมนต์นครหลวงจำกัดมหาชนและคณะเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินสมทบทุนสร้างโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนปูนอินทรีย์ห้าสิบปีบ้านห้วยกระแสนตำบลป่าก่ออำเภอชานุมานจังหวัดอำนาจเจริญและทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายกรอบรูปมังกรทองและหน้ากากผ้าเพื่อทรงใช้และพระราชทานตามพระราชอัธยาศัย คณะผู้บริหารการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินสนับสนุนงบประมาณการดำเนินงานโครงการอนุรักษ์พันธุกรรมพืชอันเนื่องมาจากพระราชดำริประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม รองศาสตราจารย์เภสัชกรหญิงอรพันธ์มาตังคสมบัติประธานมูลนิธิเพื่อการศึกษา คณะเภสัชศาสตร์มหาวิทยาลัยมหิดลนำคณะกรรมการมูลนิธิเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินรายได้ส่วนหนึ่งจากการจัดการแข่งขันโบลิ่งการกุศลชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีโดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัย พลเอกนเรนทร์สิริภูบาลผู้บัญชาการสถาบันวิชาการป้องกันประเทศนำผู้บริหารและนักเรียนโรงเรียนช่างฝีมือทหารเฝ้าทูลละอองพระบาทน้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวายนวัตกรรมสิ่งประดิษฐ์ทางการแพทย์โรงเรียนช่างฝีมือทหารสถาบันวิชาการป้องกันประเทศประกอบด้วยเตียงกายภาพบำบัดผู้ป่วยเตียงผู้ป่วยโรคไตรถเข็นผู้ป่วยอเนกประสงค์เครื่องช่วยพยุงผู้ป่วยฝึกเดินและเครื่องยกและเคลื่อนย้ายผู้ป่วยเพื่อพระราชทานตามพระราชอัธยาศัย เวลา สิบสี่นาฬิกาสี่สิบห้านาทีสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จลงณอาคารชัยพัฒนาสวนจิตรลดาพระราชวังดุสิตพระราชทานพระราชวโรกาสให้นายไพศาลล้อมทองผู้ช่วยเลขาธิการพระราชวังนำนักเรียนในพระราชานุเคราะห์ที่ได้รับคัดเลือกบรรจุเป็นข้าราชการครูผู้ช่วยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด และในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เฝ้าทูลละอองพระบาทเพื่อแสดงความสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ ในโอกาสนี้คณะกรรมการคัดเลือกร่วมเข้าเฝ้าทูลละอองพระบาทด้วย วันนี้ที่ห้องประชุมโรงเรียนอนุบาลทับมาอำเภอเมืองจังหวัดระยองพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายอรรถนิติดิษฐอำนาจองคมนตรีร่วมกับมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์เชิญถุงพระราชทานเครื่องอุปโภคบริโภคไปมอบแก่ราษฎรผู้ประสบเหตุอุทกภัยและผู้ได้รับผลกระทบในพื้นที่อำเภอเมืองระยองอำเภอบ้านค่ายและอำเภอปลวกแดงเพื่อช่วยบรรเทาความเดือดร้อนในเบื้องต้นและเป็นขวัญกำลังใจ โอกาสนี้องคมนตรีได้เชิญพระราชกระแสทรงห่วงใยของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีไปกล่าวให้ราษฎรที่ประสบเหตุอุทกภัยกับผู้ที่ได้รับผลกระทบและเจ้าหน้าที่ได้รับทราบ พร้อมกันนี้องคมนตรีได้ลงพื้นที่เชิญถุงพระราชทานเครื่องอุปโภคบริโภคไปมอบแก่ครอบครัวราษฎรที่ประสบเหตุอุทกภัยและผู้ที่ได้รับผลกระทบในพื้นที่อำเภอเมืองระยองจำนวนห้าครอบครัวและพื้นที่อำเภอบ้านค่ายจำนวนห้าครอบครัวซึ่งเป็นผู้ป่วยติดเตียงผู้สูงอายุผู้พิการและพูดคุยให้กำลังใจต่างปลื้มปิติและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณเป็นล้นพ้น โดยผู้ราชการจังหวัดและหน่วยงานต่างๆที่เกี่ยวข้องตลอดจนจิตอาสาพระราชทานได้เร่งให้ความช่วยเหลือในด้านต่างๆที่ได้รับความเสียหายตามระเบียบราชการเป็นการเร่งด่วน ทั้งนี้จังหวัดระยองได้รับอิทธิพลจากหย่อมความกดอากาศต่ำแผ่ปกคลุมเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ทำให้เกิดฝนตกหนักติดต่อกันในพื้นที่ส่งผลทำให้เกิดน้ำป่าไหลหลากน้ำท่วมฉับพลันและน้ำล้นตลิ่งท่วมบ้านเรือนราษฎรในพื้นที่อำเภอต่างๆทำให้บ้านเรือนราษฎรทรัพย์สินและพืชผลทางการเกษตรในพื้นที่ สาม อำเภอ สิบเจ็ด ตำบล เจ็ดสิบเก้า หมู่บ้านได้รับความเสียหายมีราษฎรได้รับความเดือดร้อน สองพัน ครัวเรือนและได้รับผลกระทบอีกกว่า หนึ่งหมื่น ครัวเรือน การจัดตั้งครัวพระราชทานอุปนายิกาผู้อำนวยการสภากาชาดไทยแห่งที่ หก ที่ศาลากลางจังหวัดนครราชสีมาวันนี้ได้ประกอบอาหารพระราชทานปรุงสุกใหม่สะอาดและปลอดภัยนำไปมอบแก่ประชาชนในชุมชนเขตเทศบาลนครราชสีมาอำเภอคงอำเภอวังน้ำเขียวอำเภอจักราชและอำเภอสูงเนินรวมทั้งถวายพระสงฆ์วัดสุทธจินดาอำเภอเมืองนครราชสีมารวม สองพันห้าร้อยสอง ชุดตามที่สมเด็จพระนิธิถาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีอุปนายิกาผู้อำนวยการสภากาชาดไทยทรงห่วงใยและทรงตระหนักถึงความเดือดร้อนของประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ยังความปลาบปลื้มและซาบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณเป็นล้นพ้น ผู้มีจิตศรัทธาสามารถร่วมบริจาคเงิน หกสิบสาม บาทในโครงการ หกสิบสาม บาทสู้โควิด สิบเก้า ปี หกสาม เพื่อสนับสนุนภารกิจของสภากาชาดไทยด้วยการสแกน คิว อาร์ Code ผ่านแอปพลิเคชันธนาคารในระบบ e-donation หรือโอนเงินผ่านบัญชีธนาคารกสิกรไทยสาขาสำนักสีลมชื่อบัญชีสภากาชาดไทยเพื่อภัยพิบัติประเภทบัญชีกระแสรายวันเลขที่ ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ศูนย์ ที่ศูนย์ประชุมสถาบันวิจัยจุฬาภรณ์เขตหลักสี่สถาบันวิจัยจุฬาภรณ์ประกอบด้วยคณะกรรมการมูลนิธิจุฬาภรณ์คณะผู้บริหารและบุคลากรของสถาบันได้จัดกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติและถวายพระพรเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันประสูติสมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีองค์ประธานสถาบันวิจัยจุฬาภรณ์วันที่ สี่ กรกฎาคม สองพัน ห้าร้อยหกสิบสาม เพื่อสำนึกในพระกรุณาธิคุณที่ทรงปฏิบัติพระกรณียกิจนานับประการเพื่อประสบกนิกรชาวไทย ซึ่งสมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีทรงเป็นนักวิทยาศาสตร์ผู้เปี่ยมล้นด้วยพระอัจฉริยภาพทรงมีผลงานโดดเด่นในหลายสาขาโดยเฉพาะด้านวิชาเคมีที่ทรงศึกษาวิจัยเพื่อนำมาปรับใช้ในการพัฒนาประเทศและยกระดับคุณภาพชีวิตของประชาชนชาวไทย โอกาสนี้ได้มีคณะบุคคลและหน่วยงานต่างๆไปลงนามถวายพระพรอาทิ ผู้แทนจากสำนักนายกรัฐมนตรีมูลนิธิรัฐบุรุษพลเอกเปรมติณสูลานนท์มูลนิธิชัยพัฒนาราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์กระทรวงการต่างประเทศโรงพยาบาลตำรวจมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์สถานทูตญี่ปุ่นประจำประเทศไทยบริษัทการบินไทยจำกัดมหาชนบริษัทการบินกรุงเทพจำกัดธนาคารออมสินสาขาสวนจิตรลดาและบริษัท ที โอ ที จำกัดมหาชน รวมทั้งมีการจัดแสดงนิทรรศการเฉลิมพระเกียรติในฐานะที่ทรงเป็นนักวิทยาศาสตร์ชั้นนำของโลกและทรงได้รับการถวายรางวัลประกาศพระเกียรติคุณบุคคลผู้อุทิศตนเพื่อต่อต้านมะเร็งแห่งพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ภายใต้กฎบัตรกรุงปารีสว่าด้วยการต่อต้านมะเร็งจากสถาบันมะเร็งนานาชาติแห่งกรุงปารีสสาธารณรัฐฝรั่งเศส จากการทรงงานด้วยพระวิริยะอุตสาหะอย่างต่อเนื่องด้วยความมุ่งมั่นและพระปณิธานอันแน่วแน่ที่จะนำวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีมาประยุกต์ใช้เพื่อให้ประชาชนชาวไทยมีคุณภาพชีวิตและมีสุขอนามัยที่ดีซึ่งจะเป็นพื้นฐานนำไปสู่การพัฒนาประเทศอย่างยั่งยืน